สวัสดีครับ กลับสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับทางร้าน M4 BB กันลำปางนะครับห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางนะครับพาเพื่อนๆมารู้จักกับปืน blank gun อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาใหม่ เขาชื่อว่ารุ่น EKOL BOTAN นะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ เล็กพอๆกับโบมินิไนนะครับแต่นี้จะเป็นยี่ห้อ Eco เนาะ ปืนเล็กๆน่ารักน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนังนะครับ เราจะเรียกกันว่าปืน blank gun นะครับ blank แบบ firing gun ตัวนี้เป็นสี white นะครับสีบรอนซ์เงินตัวนี้เป็นสีนะครับโฟมนะครับหรือว่าสีไททันนะครับ สีไททันเนาะ ครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นสีเงินเงานะครับนี่คือมาใหม่ๆเลยนะฮะเงินเงา เงินเงานี่มันเนื่องจากเป็นสีโครเมียมนะครับมันก็จะอาจจะแบบ เป็นคราบน้ำมันที่เขาชโลมมาจากโรงงานนิดนึงนะครับ นี่อยู่นี่ ตัวนี้เป็นสี สีบอลทองนะครับสีบอลทอง ในกล่องก็จะมีคู่มือมานะครับแล้วก็มีโปสเตอร์มาให้1ชุด และสีสุดท้ายก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับนี่เป็นคู่มือของ Eco นะครับ เขาผลิตปืนอะไรบ้างนะครับปืนสั้นปืนยาวนี่ครับ มันก็จะเป็นคู่มือที่ แถมมาในกล่องเนาะ แล้วก็เขาจะมี ฉลากสินค้าหรือว่าคำเตือนหรือว่าคู่มือของตัวปืนนะครับ ขนาด caliber ก็คือขนาด9 มม.นะครับความยาวลำกล้องนะครับความสูงน้ำหนักแล้วก็บรรจุลูก6+1นะครับ ในนี้ก็จะมีคำเตือนอยู่นะครับแล้วก็มีฉลากของสินค้าอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็มีไดอะแกรมนะครับมีวิธีการเล่นอันนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับโรงงานเขาให้มานะครับทีนี้ ในเรื่องของปืนตัวนี้เราที่เรามาทำรีวิวก็คือเราจะมาบอกเพื่อนๆว่าเราจัดโปรโมชั่นให้นะครับในราคา 5,900 บาทนะครับ ตัวปืนนะครับเลือกสีไหนก็ได้ในราคา 5,900 บาทและโปรเดือนนี้ของเรานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดของเราเนาะเรายังแถม ลูกให้เพื่อนๆอีก1กล่องนะครับ50นัด เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน ลูกก็จะเป็นตอนนี้เราเหลือลูกยี่ห้อเดียวเลยนะครับ ยี่ห้อโอกุซานตัวนี้นะครับ1กล่องจะมีอยู่50นัดนะครับ เป็นลูก blank นะครับลูก blank firing gun หรือลูก blank gun หัวเขียวนะครับลูก blank gun หัวเขียวลูก blank นั่นเอง คำว่าลูก blank เนี่ย ให้เข้าใจว่าลูก blank คือลูกที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับเป็นลูกที่ยิงเสียงเปล่าเท่านั้นนะครับยิงออกไปแล้วมีแต่ประกายไฟ นะครับ ประกายไฟที่ออกปากลำกล้องเท่านั้นแล้วก็มีลูกกระสุนดีดออกทางช่องคัดปลอก เป็นปืนที่จำลองปืนจริงมานะครับปืนที่จำลองปืนจริงมาเกือบทั้งหมดเลย ระบบการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับปลดแม็กแม็กบรรจุได้6นัดเนาะตัวนี้เป็นไกนะครับ ง้างนกนะยิงแบบซิงเกิลนะครับยิงแบบซิงเกิลง้างนกแล้วก็ยิง หรือว่าจะขึ้นลำแล้วก็ยิง แล้วก็ตัว safe ของตัวปืนนะครับ safe เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราปรับโหมด safe ลงมา ไกก็จะแข็งยิงไม่ได้นะครับ ถ้าปลด safe ขึ้นไกก็จะยิงได้ แต่ถ้านกทำงานอยู่เรากดไกนกก็จะฟาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นชัดมากเลย เนี่ยเดี๋ยวให้กล้องซูมดู เห็นไหมครับ เห็นชัดมากเลยในลำกล้อง มีแกนเหล็กนะครับ แกนเหล็กรูปกากบาท ขวางหรือถักอยู่ในลำกล้องนะครับ ดังนั้นปืน blank gun เนี่ย ให้พึงระลึกเสมอว่าปืน blank gun มันคือปืนยิงลูกเสียงเปล่านะครับ ไม่มีหัวกระสุนออกไป นะครับ การนำเข้ามาขายในราชอาณาจักรไทยก็ผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรมาในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธนะครับ สแตมป์ตา ประทับตาเข้ามาเป็น สิ่งเทียมอาวุธนะครับ แล้วก็ ตัวผู้ออกใบอนุญาตให้นำเข้ามาก็เป็น กรมการปกครองหรือนายทะเบียนกรมการปกครองนะครับ อนุญาตนำเข้าปืน blank gun มาค้ามาขายมาเล่นมาสะสมในไทยในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ผู้ค้าอย่างร้านผมมีเอกสารกำกับใบป.5 นะครับ ทุกๆ ครั้งที่ลูกค้าซื้อกับที่ร้านเราจะมีเอกสารกำกับนะครับ มีคำเตือนนะครับ มีข้อกฎหมายข้อควรระวังให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เอกสารของทางร้านก็จะมีเอกสารกำกับอย่างตัวนี้โปร 5,900 นะครับ แถมลูก1กล่อง เราจะมีค่าส่งและค่าบริการ อยู่ที่ 100 บาท ก็เท่ากับโปรนี้ 6,000 บาทรวมส่ง เราจะออกเอกสารให้คุณลูกค้าเป็นเอกสารกำกับนะครับ ว่า ตอนที่เราขายออกจากที่ร้านไปเป็นปืน blank gun 100%ไม่มีการดัดแปลงนะครับ ซึ่งการดัดแปลง มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ เป็นโทษทางอาญาติดคุกแล้วอยู่กันยาวๆในคุกเลยนะครับ ถ้ามีการดัดแปลงปืนเกิดขึ้นนะครับ ทางร้านจะไม่รับผิดชอบใดๆถ้าเกิดมีการดัดแปลงเกิดขึ้น ทางร้านจะออกเอกสารกำกับว่าก่อนที่ออกจากที่ร้านไปเนี่ย คุณซื้อไปเป็นปืน blank gun นะครับ ก็จะมีชื่อลูกค้าเลขบัตรประชาชนนะครับ ยี่ห้อปืนสีตัวปืนขนาดลำกล้อง หมายเลขตัวปืน ตรงนี้สำคัญนะครับ หมายเลขตัวปืนทุกตัวนะครับ ปืนจะมีหมายเลขอยู่จากโรงงาน เขาจะยิงหมายเลขมา ตัวหนังสือจะค่อนข้างเยอะนะครับ serial number นะครับ ที่เสียภาษีเข้ามาตัวนี้ ทางร้านก็จะกรอกเอกสารเก็บให้คุณลูกค้าไว้ที่ร้าน1ชุดนะครับ และอีกชุดหนึ่งเรายังนำส่งไปที่ อันนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับ รายละเอียดของเอกสารของปืน blank gun จะเยอะนิดนึงนะครับ ประจำเดือนเลยนะครับ อย่างเดือนพฤศจิกายนนี้ตั้งแต่วันที่ 5 ที่ผ่านมาวันนี้แต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคำสั่งจาก กรมการปกครองนะครับ ให้ทางร้านเก็บไม่ว่าจะเป็นทั้งบีบีกันและ blank gun เราขายอะไรไปเราก็จะจด นะครับ เลขบัตรประชาชน นะครับ เลขบัตรประชาชน แล้วก็สีตัวปืน ขนาดตัวปืนลำกล้องตัวปืน ปืนยี่ห้ออะไรทั้งบีบีกันและ blank gun ที่ร้านเก็บหมดตอนนี้นะครับ เพราะเราอ้างอิงจากคำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งจาก กรมการปกครองนะครับ จะเป็นฝ่ายอนุญาตร้านค้าอาวุธปืนนะครับ ที่เขาออกเอกสารมาตัวนี้ให้ทางร้านนำส่งยอดประจำเดือน อย่างของผมเนี่ย ต้องนำส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพราะร้านอยู่ที่ลำปางเนาะทุกๆเดือนทุกวันที่5ของเดือนจะต้องนำไปส่งให้กับทางการนะครับหรือว่าหน่วยงานราชการนะเพราะว่าร้านเนี่ยขายอย่างถูกต้องมีเอกสารใบป.5 ถูกต้องนะครับให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับรายงานเขาเรียกว่ารายงานจำนวนสิ่งเทียมอาวุธตามบัญชีเอกสารที่ส่งมาแนบทุกๆวันที่5ของเดือนนะครับให้ส่งนายทะเบียนท้องที่นะครับก็อันนี้ก็คือเอกสารที่ทางกรมการปกครองได้มีคำสั่งออกมาล่าสุดนี้นะครับให้ยึดถือปฏิบัติแนวนี้ก็คือใครซื้อปืนอะไรไปยังไงเมื่อก่อนเนี่ยเราทางร้านก็จะมีเอกสารให้คุณลูกค้าชุดหนึ่งนะครับเราเก็บไว้ซึ่งกันและกันคนละ1ชุดแต่ไม่ได้นำส่งใครแต่ตอนนี้ต้องนำส่งทางรัฐแล้วนะครับครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นิดเดียวนะครับ เพื่อนๆครับตัวนี้มันมีเพจปลอมเกิดขึ้นนะครับทางร้านได้แจ้งความดำเนินคดีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ไอเว็บที่มันเป็นเว็บจีนพวกนี้นะครับ โดเมนมันจะอยู่ที่จีนนะครับอย่างตัวเนี้ยราคา 1,990 บาท 1911 เนี่ยอันนี้รูปคุณตู่เดวันนะ อันนี้รูปร้านเดวัน อันนี้รูปร้านผมนะครับอยู่ในโพสต์เดียวกันนะอันนี้รูปร้านผมนี่คือตัวผมนะครับเนี่ยในราคา 1,990 บาทมันยังเอารูป ทางร้านผมในร้านนะครับรูปพวกนี้นะครับรูปที่เป็นรูปโลโก้ของผมตัวเนี้ยนะครับ เอาไปโพสต์ขายนะครับ อย่างใช้ชื่ออย่างเงี้ยคิมแท้งอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้นะฮะเนี่ย ในราคานี้นะเพื่อนๆสังเกตอยู่ 1,990 บาทหรือ 2,890 บาทอะไรพวกนี้นะนี่คือหลอกลวงทั้งนั้นเลยนะครับ นะเอาก๊อปแม้กระทั่งใบอนุญาตร้านผมไปนะครับเนี่ยก๊อปแม้กระทั่งใบอนุญาตพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับปืนลูกโม่นะครับเอารูปโลโก้ร้านผมอย่างนี้นะครับ นะครับพวกนี้นะครับใช่หมดเลย อันนี้คือปืน blank gun ต้องบอกก่อน ราคาถูกสุดเริ่มต้นที่ 5,900 บาท อย่างเช่นตัวนี้ 5,900 บาทแถมลูก1กล่องมีค่าส่ง100เท่ากับ 6,000 จะไม่มีราคาพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับ แบบเก็บเงินปลายทางได้แล้วพี่อย่าไปหลงเชื่อนะครับคือมันเก็บเงินได้ก็จริงพอบริษัทขนส่งมาส่งของให้คุณที่หน้าบ้านคุณเซ็นรับจ่ายตังค์แกะกล่องมาข้างในไม่ใช่นะครับเป็นไขควงเป็นประแจเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่คือมิจฉาชีพนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับเรายืนยันนะครับว่าทางร้านเรามีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับแจ้งความกับเว็บไซต์ต่างๆที่ก๊อปของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอกสารผมมีนะใครอยากดูได้นะครับวันนี้ผมแจ้งความดำเนินคดีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของเว็บไซต์ที่ก๊อปผมไปนะครับตรงนี้นะ หลังจากนี้ไปปืนบีบีกันและ blank gun เนี่ยจะเริ่มเก็บเอกสารเยอะขึ้นนิดนึงนะครับขออนุญาตนะฮะเราประชาสัมพันธ์ในคลิปนี้เนาะกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับกลับมาเรื่องของปืนตัวนี้ สีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้สีไททันนะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับแคปหน้าจอ1ปืน1แมกกาซีนนะครับแถมลูก1กล่อง สีไททันนะครับมันเป็นตัวเล็กสุดณเวลานี้แหละครับที่มีนะครับแล้วก็อันนี้สีเงินเงา เพื่อนๆชอบสีไหนแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวส่งแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ อันนี้สีบรอนซ์ทอง สีบอลทองนะสีบอลทองหรือสี เขาเรียกซาตินนะครับและสีสุดท้ายจะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบตัวไหนนะครับแคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสั่งซื้อสีไหนก็บอกเราได้วิธีการสั่งซื้อก็แนบเอกสารบัตรประชาชนนะครับเป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เซ็นกำกับสำเนาถูกต้องใช้ในการซื้อปืน blank gun เท่านั้นลงวันที่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ร้านนะครับถ้าซื้อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Shopee หรือ Lazada ก็เช่นเดียวกันนะครับใครอยากผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตใครอยากผ่อนชำระตัดบัตรเครดิตก็ กดซื้อทาง Shopee ได้นะครับที่ร้านมี Shopee แล้วก็ Lazada ให้คุณเลือกซื้อนะครับแต่ก็จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม 3-5% นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของเว็บไซต์เขาที่เขาบริการให้เราแต่ถ้าใครซื้อกับทางหน้าร้านก็แตะตรงคลิปวิดีโอนี้นะ แอดไลน์เข้ามานะครับง่ายสุดแอดไลน์เข้ามาส่งบัตรประชาชนส่งเอกสารเราตรวจสอบนิดนึงแล้วเราจะทำการแจ้งเลขบัญชีของบริษัทให้คุณโอนเข้ามานะครับเราถึงจะแพ็คของส่งทางบริษัทเคอรี่ให้นะครับ โอเคมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะมาชั่งน้ำหนักตัวปืนกันนะครับแล้ว เราจะมาบรรจุลูก เขายิงได้6นัดเดี๋ยวผมใส่ให้6นัดเขาใส่ได้ เขาบอกว่า6บวก1นะครับเขาบอกว่า6บวก1คือผมดูตามหน้าคู่มือนี่นะ6บวก1คำว่าบวก1คือ ใส่เข้าไปในแม็ก1นัดขึ้นลำนะครับอยู่ในรังเพลิง1แล้วก็ในแม็กเติมเข้าไปอีก1ก็จะเป็น6ก็คือกลายเป็น7นัดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรายิง6นัดพอ น้ำหนักตัวปืน เล็กๆน่ารักนะครับเฟรมล่างตัวปืนลืมบอกนะเป็น ABS พลาสติกนะครับแม็กเป็นเหล็กสไลด์ข้างบนเป็นอลูมิเนียมประเภทอลลอยนะครับในลำกล้องมีก้าเหล็กถักอยู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทำปืน blank gun นะครับจากโรงงานตุรกีเป็นผู้ผลิตนะ454เลขกำลังสวยนะครับน้ำหนัก454ดูมือผมนะ มิดไปเลยนะครับ การพกพาการนำพาหรือการเอาไปติดรถที่ใครหลายๆคนคิดนะครับเป็นเรื่องที่ผิดนะผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการเอาไปพกพาเนี่ยมันไม่สมควรนะครับพวกนี้ให้เล่นอยู่ที่บ้านเอาไปยิงที่สนามหรือยิงในไร่ในสวนเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนี้ใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับหลักๆเลยใช้ปล่อยตัวนักกีฬานะครับตัวนี้ก็มีโรงเรียนกีฬาหลายโรงเรียนก็ออเดอร์สั่งเข้ามากับที่ร้านแล้วขอใบกำกับภาษีนะครับออกใบกำกับภาษีได้นะเพราะปืนสินค้าพวกนี้นำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามา ยิงทดสอบกันนะครับเอาลูกตรงนี้เลย5แล้วก็6เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคำว่า6บวก1คืออะไรนะครับ ขออภัยนิดนึงนะคลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเพราะผมพูดเรื่องเอกสารนิดนึงเนาะว่าหลังจากนี้ไปเราจะขอประชาสัมพันธ์ในทุกๆคลิปเลยนะครับในเรื่องของการเก็บเอกสารอย่างถูกต้องนะครับคนที่ซื้อปืนแบงก์กันตัวนี้มันมีทั้งหมด6นัดแล้วใช่ไหม แล้วผมใส่ไปอีกนัดหนึ่งได้ไหมนะครับกดไม่ลงแล้วนะครับมันเต็มคำว่า6บวก1อย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ ใส่ลูกเข้าไป อย่างนี้นะครับขึ้นลำ นะครับแล้วก็เซฟก่อน เนี่ยมีอยู่ใน ลำกล้องปืนแล้ว1ตัวนะครับ หนึ่งนัดหนึ่งนัดในลำกล้องปืนแล้ว1นัดแล้วใส่เข้ามาอีก1นัดเนี่ยก็จะกลายเป็น7นัดพอดี เนี่ย7นัดเวลาใส่ก็ต้องเคาะด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ปลดแม็กกดตรงนี้ ดึงออก ขออนุญาตเคลียร์ออกนะครับ ยิงแค่ ผมยิงแค่5นัดพอดีกว่านะครับ เลขกำลังสวยเลข5นะ อยากยิงสีอะไร น้องน่าอยากยิงสีอะไรครับ ให้เลือกวันนี้ให้ตากล้องเป็นคนเลือกว่าอยากให้ผมยิงสีอะไร ไททันคือสีนี้ครับ สีไททันคือสีบรอนเทานะครับ สีบรอนเทาหมายเลขอยู่นี้โอเค ปลดแม็กออก มา คือตอนนี้ให้ยิงสีนี้แต่ ตา คนรีวิวยังไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะครับเดี๋ยวนะหูฟังตัดเสียงผมอยู่ไหนโอเคเจอละ ขออนุญาตทดสอบแบงกันนะครับแอดมินเทพนะครับช่างเทพอุดหูนิดนึงนะ มาครับ โบตันนะครับ เอา <laughs> สีนี้ โบตันนะครับทดสอบ โบตันนะครับ ตอนที่ยิงนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ขึ้นลำนะตอนที่ยิงจะมี flash blank ประกายไฟออกจากตรงนี้ นะครับแล้วก็สิ่งที่เล็ดลอดออกมาจะมีแค่ประกายไฟเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเสียงดังแล้วลูกกระสุนก็จะดีดออกทางช่องคัดปลอกตัวนี้นะครับ ผมยิงในร้านถามว่าดังไหมดังดังพอๆกับปืน9 มมนะครับสังเกตแมวผมนะครับ เขาอยู่กับเราจนเขาชินเสียงละถามว่า มีคนเคยคอมเมนต์ถามว่ายิงในร้านแล้วแมวไม่กลัวเหรอแมวเขาโตมากับปืน blank gun นะครับเขาก็เลยชินเดี๋ยวผมยิงเขาจะเฉยๆหันมามองแค่นิดนึงเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ อ่ะโอเค นะครับ1 2เห็นไหมครับ1ไม่มองแมวไม่มองเราด้วย อ้าวอันนี้ ลูกนี้อาจจะแจมนิดนึงนะครับเพราะเป็นปืนใหม่เราไม่ได้หล่อลื่นน้ำมันแจมทำไงแจมก็ ดึงออกนะครับ นี่ ประมาณนี้ ถ้ามันปืนมันเล็กและถ้ามีการติดขัดเกิดขึ้นเนี่ยก็ คัดลูกทิ้งแล้วก็แก้ไขแล้วก็ยิงต่อได้นะครับนี่ประมาณนี้ ปืนเวลาหมดนะครับลืมบอกเขาจะแขวนสไลด์โดยลิ้นแม็ก เขาจะไม่มีตัวคันค้างสไลด์นะครับทุกตัวเนี่ยเวลาเราดึงขึ้นลำ เขาจะใช้หน้าอก เขาจะใช้ตรงนี้ หน้าอกตรงนี้นะครับตรงนี้นะดันกับตัว สไลด์ไว้อย่างเงี้ยครับ เป็นการค้างสไลด์โดยลิ้นแม็กนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันเวลายิงหมดมันก็จะค้างแบบนี้ ลูกที่ยิงเมื่อกี้ ลูกปืนที่ยิงออกไปนะครับ ก็จะมีระบบปฏิบัติการการทำงานคล้ายๆกับปืนของจริงเนาะแต่มีแค่เสียงและแสงนะครับ ไอหัวสีเขียวนี่เห็นไหมฮะที่เรายิงเมื่อกี้ไม่ได้หลุดหายไปไหนเลยนะครับยังอยู่ที่ปลอกกระสุนนะครับยังอยู่ที่ปลอกกระสุน แสดงว่าที่เรายิงออกไปมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นนะครับไม่มีวัตถุใดๆหลุดออกจากทางปากลำกล้องออกไป นะครับดังนั้นปืนแบงก์กันจึงเป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธหรือปืนแบงก์กันเท่านั้นนะครับ หมายเลขตรงลำกล้องปืนก็มีตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวมาดู วิธีการถอดล้างนิดนึงนะให้ไว้ในคลิปนี้นะครับก็ง่ายๆ เปิดแม็กออกก่อนนะครับ โยกตัวนี้จับนะครับจับแบบนี้นะใช้ปลายเล็บนิดนึง โยกจับแล้ว ค่อยๆยกออกนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ดึงตัว คันเซฟออกดึงออกมาเสร็จปุ๊บ ดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้นนะครับดึงมาสุดแล้วยกขึ้นนะครับ นี่ครับแบบนี้แล้วค่อยๆสไลด์ออก มีแค่นี้ครับ เห็นไหมฮะพอเรายิงไปนิดเดียวมันก็จะมีพวกเศษเขม่าที่มันยิงเมื่อกี้นะครับติดอยู่นะพวกปลอกพลาสติกที่ยิงเมื่อกี้ติดอยู่ในนี้ เราก็สามารถขัดขัดถูๆล้างๆใช้แปรงสีฟันที่บ้านนะครับฉีดน้ำมันโซเน็กซิลิโคน WD-40 หรือน้ำมันล้างก็ได้นะครับน้ำมันล้างก็ได้กระป๋องละอย่างเงี้ยกระป๋องละ200 บาท เรามีขายนะครับอันนี้ไม่ได้แถมเนาะกระป๋องละ200 บาทป้องกันสนิมไม่มีกลิ่นครับล้างคราบล้างเขม่าวดินปืนนี่ของทีบอลนะครับของทีบอลญี่ปุ่นนะฮะ กระป๋องละ200 บาทนะแล้วมีผ้าชมัวแถมด้วยนะครับเราก็ใช้น้ำมันพวกนี้ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับฉีดล้างทำความสะอาดเขม่าพวกนี้นะครับล้างขัดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆถ้าเห็นตรงนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหม มันมีก้านเหล็กอยู่ เป็นร่องกากบาทเห็นไหมครับนี่ ในลำกล้อง นี่เห็นชัดเลยถ้าถอดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่เป็นรูปกากบาท ดังนั้นเคลียร์นะครับในเรื่องของปืนแบงก์กันไม่ใช่อาวุธปืนเนาะมันเป็นของเล่นเท่านั้นนะครับเพียงสิ่งเทียมอาวุธนะอันนี้สมมุติว่าล้างเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วประกอบกับทำยังไงนะครับมา เอาสปริงกับ guide rod ใส่มาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ สังเกตดีๆนะ เอาแกนสปริงเอาสปริงใส่ในแกนตรงนี้นะครับ มันจะมีบูทอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ ให้มันอยู่ในรูปแบบนี้นะครับรูปแบบเดิมที่เอาออกมาแบบนี้นะลองสปริงไว้แล้ว ใส่เข้ามาในร่องนะครับ นะเสร็จปุ๊บ ใส่สไลด์เข้ามานะครับ นี้ ตามร่องนี่เลยนะพอมองเห็นอยู่เนาะ ข้างนี้ดีกว่านี่ ใส่สปริงตามร่องดึงนะเมื่อกี้เราดึงถอยหลังสุดใช่ไหมเช่นเดียวกันครับดึงมาสุดแล้วกดลงกดลงครับ เนี่ยแล้วก็เหนี่ยวไก แล้วก็ทีนี้ จะใส่ไอ้เจ้าตัวนี้กลับมันจะติดแกนสปริง นะ ให้เพื่อนๆใช้ไขควงแบนสักตัวไขควงแฉกหรือแบนก็ได้หรือว่าตัวเล็กๆได้ครับเอาเสียบฝั่งขวาเนี่ยครับแล้วกดนี่ครับ เอาปลายไขควงนะดันเข้ามาแล้วดันไปด้านหน้าครับ ดันไปด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในร่องครับ นี่ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จพิธี สมมุติว่าล้างเสร็จแล้วนะหล่อลื่นเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วจะเก็บอะไรอย่างนี้นะเราก็ทำตามขั้นตอนนี้ครับใช้ไขควงตัวเดียวดัน ลืมพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนจะจบคลิปนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า Safety Flag นะครับหรือตัว จุกยิงผู้แสง ครับปืนบางยี่ห้อก็จะแถมมานะครับแบบนี้ เอามาขันตรงปากและลำกล้องแบบนี้นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันจะมีเขาเรียกว่า flare นะครับพลุ flare ก็เอามาใส่ในเนี้ย แล้วก็ยิงเสร็จปุ๊บมันก็จะ พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับเป็นแสงสีส้มเขาเรียกว่าพลุ flare เนาะซึ่ง โรงงานแถมเจ้าตัวยิง flare มาแต่ว่าตัวกรมการปกครองไม่อนุญาตให้นำเข้า flare มาขายในบ้านเรานะครับอนุญาตนำเข้าแค่ตัวปืนแล้วก็ตัวลูกกระสุนปืนเท่านั้นนะครับลูกกระสุนปืนนี้ก็จะนำเข้ามาในรูปแบบ ดอกไม้เพลิงนะครับเป็นดอกไม้เพลิงเพราะ ตัวนี้ที่อยู่ในลูกปืน blank gun เนี่ยเป็นดินแรงดันต่ำเขาเรียกว่าดินผู้ระเบิดหรือดินดอกไม้เพลิงนะครับดังนั้นก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของลูกกระสุนปืนอยู่ในหมวดหมู่ของดอกไม้เพลิงนะครับผู้ขายปืน blank gun ก็ต้องมีใบอนุญาตป.5 ดอกไม้เพลิงด้วยนะครับสำหรับขาย blank gun ตัวนี้ขายลูกตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับปืนก็จะเป็นใบอนุญาตป.5 ค้าแล้วลูกปืนก็จะเป็นใบอนุญาตค้าดอกไม้เพลิงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นรีวิวทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นถึงขั้นตอนการทำงานขนาดน้ำหนักนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานแบบเบื้องต้นของปืน blank gun ยี่ห้อ Botan ตัวนี้ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับที่เอาไว้ให้เพื่อนได้เลือกดูเลือกชมกันนะครับสำหรับปืน blank gun วันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ